ยุ่น ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆในเวลาหลายๆในเวลาเยอะๆ ไปที่งานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปอายุซา
ตั้มยุ่นนะครับ
การปิดตัวจากต้นทางนิ่มนวล
ยังไปอยู่ยังไปอยู่
ทำยุ่น อาหนุ่มกทมเคลื่อนเลยนะครับ เป่าโยกเป่าเบียด
มาทางเสลภูมิลัดมาทางมโนนประทายนะครับกันมาทางเสลภูมิ
อ่า
ทางโนนประทายนะครับนิดเดียวนะครับ
สามสิบเจ็ด
สี่สิบห้า
สี่สิบโยกติดเรียบร้อย
ติดแล้ว
การเดินทาง ถือว่าสมบูรณ์แบบหัวไฟแย้ม เอาเบิ้งทิศทางลมแล้วพี่น้องบังไฟเคลื่อนตัวออกด้านซ้ายมือแน่นอนนะครับ ทำยุ่น สมบูรณ์ทุกอย่าง
เน่เน่เน่ เน่เน่
ควันก็เริ่มจางออกจางออกนะครับ
อาจจะย้อนกลับมานะครับบางนี้
ตัวเลขเกือบกะสวยงามตัวเลขหมวกกะสวยงาม หางยี่ เอ้ยทำยุ่น วางแล้วเป่าเลย
ย้อนกลับมาแน่นอนครับลมมันมาทาง
มือจีเกียพี่น้อง เป็นสิ่งบอแน่นอน ความตัวเต็มลำในช่วงนี้นะครับสำหรับทีมงานของทำยุน การวางหาง ถ้าอยู่ในรูปลักษณ์แบบนี้ถือว่าอนาคตสดใสมากๆนะครับสดใสมากๆท่าน ผู้ยังกระตั้งทารับน้ำนะครับ ทำยุ่น ฟันหลงบังพูดพูดปัดปาด โยกมาเป็นหัวด้านซ้ายหางด้านขวา ร้อยสี่สิบคะแนนผ่านไป
ร้อยสี่สิบผ่านไปนะครับ
อาบังไฟจะเคลื่อนออกซ้ายนะครับเคลื่อนออกซ้ายมือนะครับมาตามลม ด้านบนนั้นลมก็แห้งเนาะ เหลือปากขาวๆนวลๆพี่น้องใส่หัวพุทธโยกตัววนนะครับตรงนี้
ได้บังได้เพื่อน
นะครับบางต่อไปเอาเขียนนะครับบางนี้นะครับคิวที่สอง
ด้านซ้ายหางด้านขวาร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านไป
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไปนะครับ สี่ตาเปล่าแล้วนะครับ
ตามเป้ากะชัดเจนแล้วนะครับ
ไปเบิ่งดู
อาถือว่าการเดินทางดีนะครับเดินทางดีท่าน คุณธรรมยุ่น ลุ่นกันไปฟัง หลุนเวลาไปนำ
เรดาร์ตุๆนะครับ
ตำแหน่งป่าพื้นเดียวนะครับ ไหลย้อนกลับมาหาพี่หาน้องนี่ละต้องพบไก่ป่านวลนะครับมีกุ้งควันเก่านี่แล้วก็มีป่าที่ลอยโตมานี่เบิ่งมาทางด้านตะวันออกประมาณสิบว่านะครับ สองร้อยสิบคะแนนผ่านไป ลงน้ำตามนี่ละ เบาบ่นอ เบียเบาบ่นอ
ข่อยยังไม่ได้เห็นนะครับแอดมินไม่ได้เห็น
สดใสซาบซ่าในการเดินทางนะครับในจังหวะนี้ของทีมงานคำยุน ยอดเยี่ยมมากๆ ฝากพื้นเดียว สองร้อยสี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบแล้วนะครับสี่เบิดแล้วนะครับ มันเป็นป่าขาวๆนะครับ
ถ้าพื้นเดียวไปน้องหัวด้านซ้ายหางด้านขวา
บ่แม่นลูกพี่ เบียร์ว่าสองร้อย
โยกเบาๆวนเบาๆ เบิ่งจังหนึ่งก็ยังมันอยู่หม่องเก่านี่เอาอยู่นี่
โอ้นี่เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง
และย้อนกลับมาหาพี่หาน้องนะครับ
นี่
ลงบอกไกล สองร้อยแปดสิบคะแนนผ่านมา
สองร้อยแปดสิบแล้วนะครับ โอ้มานี่ละใกล้ๆนี่ละ
ไปใจนะครับ
เห็นได้ทุกวิแน่นอนบางนี้นะครับ
ผู้ยังกระตั้งทารับน้ำ
เดี๋ยวเบิ่ง
หัวด้านซ้ายหางด้านขวาพี่น้องอยากเห็นตำแหน่งหางนะครับพี่น้องเบิ้งตาเขาขาทะแยงเป็นแพร่ไล่บางแล้วเบิ้งมาทาง
มันซื้อเขียน
ขวามือนะครับจักหาหกว่าจ้องดีๆจะเห็นนะครับ ท่านให้ทุกๆท่านชมนะครับขาดที่ลอยอยู่ น้อยๆนะครับไปบางนี้นะครับ
ทำยุ่นนะครับบางแรกนะครับ
ยอดเยี่ยมสามร้อยครับยี่สิบคะแนนผ่านไป
สามร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ได้ทุกวิ
แน่นอนของเขา อนาคตสดใสซาบซ่ามากๆ
ได้ปะได้ปะ
กับตัวเลขที่คุยกันบ่เบียดบ่เสียดกันเบิกใจกันเลยนะครับ สามร้อยครับสี่สิบคะแนนผ่านไป
สามร้อยสี่สิบแล้ว
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ เตือนตัวเองเบาๆ
ทำยุ่นนะครับบนฟ้านะครับ
สามร้อยหกสิบผ่าน
สามร้อยหกสิบแล้วนะครับบางแรกร่มดีมากเลยนะครับตอนนี้
เลขสี่น้ำหนาแน่นอนพี่น้องรูปลักษณ์นี้นะครับปากขาวเพี้ยบางๆพี่น้อง หลุดตอนแรกมาจะเป็นขาว บางๆจำๆกำลังจะฝังตัวลงมานะครับ สามร้อยกับ แปดสิบคะแนนผ่านไป
สามร้อยแปดสิบแล้วนะครับ
เบิ่งเลขสี่ร้อยห้าไปหาสี่ร้อยสิบนะครับ แน่นอนของเขา เหนือปากขาวตั้งนะครับก่อนจะลอยตัวอยู่พี่น้อง ฝังตัวลงมาแล้ว
ลงหนา
ปลายใจนะครับปลายใจ
ลงหนาผู้นะครับ
ลงหนาเขาอยู่ ตามลงมา
เป๊ะ
ตั้ง สี่ร้อยห้าคะแนน
ทางพุ่นมันจะลัดบ้านน้องแหนนะครับฟังผู้นี่เป็นบ้านน้องแหน ขามาโน่นประทายสามารถลัดมาได้นะครับทางเสลภูมิ กันทางเสลภูมินะครับ หลังเขานี่มันจะเป็นบ้านน้องแหน เดี๋ยวลง